สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องการจัดการกับความเครียดในโลกยุคใหม่กันดีกว่าครับ โดยเราจะหยิบเอาเครื่องมือง่ายๆ จากหนังสือ Stress Management for Dummies มาลองดูกัน ว่าจะเอามาปรับใช้กับชีวิตประจำวันของเราได้ยังไงบ้าง เคยรู้สึกแบบนี้กันไหมครับ ว่าแบบ โอ้โห งานก็ต้องทำ เรื่องที่บ้านก็ต้องดู ไหนจะเรื่องอื่นๆ อีกสารพัด เหมือนเรากำลังโยนบอลหลายๆลูกในเวลาเดียวกันเลย มันเป็นความรู้สึกที่เชื่อว่าหลายคนคุ้นเคยกันดีเลยล่ะครับ ในยุคนี้ แล้วไอ้ความรู้สึกนี้นะครับ ไม่ใช่เรื่องที่เราคิดไปเองเลยนะ ดูตัวเลขนี้สิครับ มาจากผลสำรวจของสมาคมจิตวิทยาอเมริกันล่าสุดปี สองพันยี่สิบสี่ เลยนะครับ เขาบอกว่าผู้ใหญ่ถึง เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์บอกว่าอนาคตของชาติเนี่ยเป็นสาเหตุหลักของความเครียดเลยทีเดียวครับ เยอะมากเลยนะ แต่สิ่งสำคัญที่อยากจะบอกก่อนเลยก็คือว่า ความเครียดเนี่ยมันไม่ใช่ความผิดพลาดหรือความล้มเหลวส่วนตัวของเราเลยนะครับ แต่มันเป็นประสบการณ์ที่เราทุกคนเจอร่วมกัน คือตอนนี้เราอยู่ในยุคที่อะไรๆก็เปลี่ยนแปลงเร็วไปหมดทำให้เราควบคุมอะไรได้น้อยลง แล้วก็ต้องเจอกับความไม่แน่นอนมากขึ้นเรื่อยๆ ครับสำหรับวันนี้เราจะมาดูกัน สี่ ส่วนหลักๆ นะคะ เริ่มจากทำความเข้าใจที่มาที่ไปของความเครียดยุคใหม่กันก่อน แล้วไปดูชุดเครื่องมือ สาม ส่วนสำหรับรับมือ ต่อด้วยเทคนิคที่เอาไปใช้ได้เลย และสุดท้ายคือการเริ่มต้นก้าวแรกเล็ก ๆ ของเราค่ะ เอาล่ะครับ เรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันเลยทำไมนะทำไมทุกวันนี้เรารู้สึกว่าความเครียดมันถาโถมเข้ามามากกว่าที่เคยเป็นมา ความเครียดสมัยนี้เนี่ยมันเหมือนพายุหลาย ๆ ลูกรวมกันเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใหญ่ ๆ อย่างเศรษฐกิจ การเมือง หรือเรื่องใกล้ตัวอย่างข้อมูลข่าวสารที่มันท่วมท้นไปหมดในโลกออนไลน์ ไหนจะความคาดหวังจากที่ทำงานจากที่บ้านอีก แล้วยังไม่นับเรื่องจุกจิกกวนใจในแต่ละวันอีกนะครับ ทั้งรถติด ผู้คนเยอะแยะ คือทั้งหมดนี้มันค่อยๆ สะสมแล้วก็บั่นทอนเราไปทีละนิดๆครับ มีเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ คือจริง ๆ แล้วเนี่ยปฏิกิริยาของร่างกายเราต่อความเครียด อย่างอาการปากแห้งคอแห้งเนี่ย คนสมัยก่อนเขาก็รู้กันมานานแล้วนะครับ อย่างในจีนโบราณนี่เขาใช้ข้าวสุกมาเป็นเครื่องจับผิดเลยนะ คือถ้าใครทำผิดจริงก็จะเครียดจนคอแห้ง กลืนข้าวไม่ได้นั่นเองครับ โอเคครับ เรารู้ปัญหาแล้วว่าความเครียดมันมาจากไหน ทีนี้มาดูทางออกกันบ้างดีกว่าครับ นี่คือชุดเครื่องมือง่ายๆ สาม ส่วนที่จะมาเป็นกรอบความคิด ให้เราเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองกัน หัวใจของเรื่องทั้งหมดมันอยู่ตรงนี้เลยครับ ความเครียดเนี่ยมันไม่ใช่ตัวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเรานะ แต่มันคือวิธีที่ร่างกายและจิตใจเราตอบสนองต่อมันต่างหาก ซึ่งข่าวดีก็คือไอ้การตอบสนองเนี่ยมันเป็นทักษะที่เราเรียนรู้และฝึกฝนกันได้ครับ เราเปลี่ยนมันได้ ชุดเครื่องมือของเราเนี่ยนะครับ จะมี สาม ส่วนง่าย ๆ เลย ส่วนแรกสุดเลยคือ จัดการที่ร่างกายของเราก่อนเลยครับ ใช้เทคนิคต่างๆ เพื่อทำให้ร่างกายของเราผ่อนคลายลง พอร่างกายเริ่มนิ่งแล้ว ส่วนที่ สอง ก็คือการจัดการกับจิตใจที่มันฟุ้งซ่านของเรานี่แหละครับ จัดการกับความคิด ความกังวลต่างๆ ที่มันวนเวียนอยู่ในหัว และสุดท้ายครับ เมื่อกายกับใจพร้อม แล้วก็ถึงเวลาลงมือเปลี่ยนแปลงการกระทำของเราในชีวิตจริง เพื่อลดต้นตอของความเครียดให้มันน้อยลงไปครับ มาถึงส่วนที่หลายคนน่าจะรอคอยกันแล้วนะครับ เราจะมาดูเทคนิคที่ทำได้ง่าย ๆ เลยสำหรับเครื่องมือแต่ละส่วนที่เราสามารถหยิบไปใช้ได้ทันทีตั้งแต่วันนี้เลยครับ วิธีที่ง่ายที่สุดเลยนะครับ ที่จะทำให้ร่างกายเราสงบลงได้ทันที ก็คือการ control ลมหายใจของเรานี่แหละครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าในภาษาโบราณหลาย ๆ ภาษาเนี่ยคำว่าลมหายใจกับจิตวิญญาณ ดันเป็นคำเดียวกันเลย มันแสดงให้เห็นว่าเรื่องนี้มันเชื่อมโยงกันมานานแล้วจริง ๆสำหรับเรื่องของจิตใจนะครับ มีเทคนิคหนึ่งที่ทรงพลังมาก ๆ เลย เรียกว่าหยุดและแทนที่ครับ เวลาที่ความคิดลบ ๆ มันเริ่มวนในหัวใช่ไหมครับ ให้ลองทำแบบนี้เลย หนึ่ง. รู้ตัวก่อนว่ากำลังคิดลบอยู่ สอง. ในใจเราเนี่ยตะโกนดัง ๆ เลยว่า หยุด นึกภาพป้ายหยุดสีแดงอันใหญ่ ๆ เลยก็ได้ แล้ว สาม. ทันทีเลยนะ แทนที่ความคิดแย่ ๆ นั้นด้วยภาพดีๆ หรือความคิดที่มีความสุข แล้วก็ดื่มด่ำกับมันครับ ภาพนี้อธิบายได้ดีมากเลยครับ เป้าหมายของเทคนิคเมื่อกี้นี้ก็คือการเปลี่ยนจากการคิดแบบซ้ายมือ คือการหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับความคิด ไปเป็นการคิดแบบขวามือ คือการสังเกตความคิดอย่างมีสติครับ มันต่างกันมากเลยนะ ระหว่างการคิดว่า ฉันมันล้มเหลว กับการรู้ตัวว่า อ๋อ ฉันกำลังมีความคิดว่าฉันล้มเหลว มันทำให้เรามีระยะห่างออกมาจากความคิดนั้นได้ครับ มาถึงส่วนของการลงมือทำบ้างครับ เรื่องง่าย ๆ ที่เห็นผลเร็วมาก ก็คือการจัดระเบียบพื้นที่รอบๆ ตัวเรานี่แหละครับ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะทำงานหรือห้องนอน เพราะว่าสภาพแวดล้อมที่รกเนี่ยมันสร้างความเครียดให้เราโดยไม่รู้ตัวเหมือนกันนะ พอของน้อยลง ชีวิตมันก็จะซับซ้อนน้อยลงตามไปด้วยครับ ในหนังสือเขามีทริคสนุกสนุกๆแนะนำไว้ด้วยครับ เขาเรียกว่าเกมเดท คือถ้าเรายังตัดใจทิ้งอะไรไม่ลงใช่ไหมครับ ลองเอาของชิ้นนั้นใส่กล่อง แล้วเขียนวันที่ของอีกหนึ่งปีข้างหน้าแปะไว้ ถ้าครบปีแล้วเราไม่เคยเปิดกล่องนั้นเลย ก็แปลว่าเราอยู่ได้โดยไม่มีมันแล้วละครับ ถึงเวลาต้องบอกลากันแล้วละค่ะ เอาละครับ เราเดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว ต้องย้ำอีกทีนะครับว่า การจัดการความเครียดเนี่ย มันไม่ใช่การทำครั้งเดียวแล้วหายเลย แต่มันคือการเดินทางครับ คือการทำสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ไปเรื่อยๆ อย่างสม่ำเสมอ งั้นเรามาสรุปชุดเครื่องมือที่เราพกกลับไปใช้ได้เลยนะครับ ง่ายๆ สาม อย่าง หนึ่ง. คือสำหรับร่างกายให้ใช้การหายใจเพื่อดึงสติกลับมา สอง. คือสำหรับจิตใจให้หยุดความคิดลบ แล้วแทนที่ด้วยความคิดบวก และ สาม. คือสำหรับการกระทำให้เริ่มจากจัดระเบียบพื้นที่เล็กๆ สักจุดหนึ่งก่อนเลยครับ มันก็เหมือนกับสุภาษิตจีนที่ว่าไว้เลยครับ การเดินทางพันลี้ต้องเริ่มต้นด้วยก้าวแรกเสมอ การจัดการความเครียดก็เหมือนกันครับ ไม่ต้องรอให้พร้อมทุกอย่าง ขอแค่เราเริ่มต้นด้วยก้าวเล็กๆ ก้าวแรกก็พอแล้ว สุดท้ายนี้อยากให้ลองถามตัวเองดูครับ ว่าตอนนี้เลยเนี่ยมีอะไรเล็กๆ แค่อย่างเดียวที่เราทำได้ทันที เพื่อให้ใจเราสงบลงได้บ้าง ไม่ต้องเป็นเรื่องใหญ่โตเลยนะครับ บางทีคำตอบอาจจะอยู่ใกล้ตัวกว่าที่เราคิดก็ได้ครับ